น้ำพริกปูนาค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่ก็เอาปูนะคะ มาตำให้ละเอียดเลยค่ะ ก็คือเวลาที่เราได้ปูมานะคะ เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ นะคะ แผนกตำนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดเลยนะ การล้างปูล้างอย่างไร หลายคนสงสัยค่ะแม่ล้างยังไงล้างปู เอาแช่น้ำไว้หลายๆวันเหรอ
ใส่น้ำ ไม่ ล้างปูก็ปอกปูก่อนปอก
ปอกแล้วก็ล้างล้างล้าง
เอากระดองออกต่างหากตัวต่างหากก็ใส่น้ำกะละมัง
ก็ซาวซาวซาวล้าง
หม้อก็ได้ล้างให้สะอาด
โอเค
ก็ตักเอาน้ำมันจากกระดอง แล้วกรองกับ น้ำกรองกับ
ตอนนี้ต้องตำก่อนตำให้ละเอียดก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมากรอง เอาน้ำมันมันใส่ไปด้วยเหรอ
เตะเอากระดูกที่มันติดน้ำมันก็เอามาตำ
อ๋อ มาตำ
ก็เหลือไว้แต่
นี่ดูซิมันติดขอบ
ก็เหลือแต่น้ำมันเฉยๆ
ส่วนแข็งๆก็คือเอามาตำให้หมด
ส่วนแข็งๆก็เอามาตำให้หมด ให้เหลือแต่น้ำมัน เหลือแต่น้ำมันปูที่ตัก ในกระดอง ที่
นี้นะคะก็คือตำปูละเอียดแล้วนะ หลังจากนั้นยังไงต่อคะ ตักใส่จาน ตักใส่ถ้วยเหรอ
ตักใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำใส่แล้วกรองเอาแต่น้ำของปู
กรองเอาแต่น้ำ
น้ำสองรอบ
ใส่น้ำน้อยไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวใส่น้ำสองรอบตัว
เหรอ
ใส่น้ำสองรอบ เราละวิด ให้เนื้อปู
ไม่ต้องน้ำเยอะกว่านี้เหรอ
สองรอบไงอันนี้รอบหนึ่งก่อน
ไม่นึกว่าแต่ละรอบจะใส่น้ำให้เยอะกว่านี้หน่อย
ไม่รอบแรก ใส่อย่างนี้แหละ
แล้วก็มากรองเอาแต่น้ำ
จ้ะ เทเลย
ได้น้ำมันปูอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้อีกรอบนึง
จ้ะ อีกสักรอบสองรอบก็แล้วแต่ให้เหลือขาวๆอ่ะให้เหลือแต่กระดูกปู เราเอา เนื้อปูมันปูมาให้หมดให้เหลืออยู่ขาวๆดูแต่ว่าปู จะต้องขาวจั๊วะเราจึงหยุดเอา ดูว่าปูขาวจั๊วะเราก็หยุดเอา
อืม
อีกสักนิดหนึ่งมั้ง
อีกรอบหนึ่ง
อีกสักนิดหนึ่งมั้ง ยังขาวจั๊วะ ต้องขาวจั๊วะ อันนี้ก็ตีสุดท้ายนี่ก็ตีเหมือนตีไข่ ตีเหมือนตีไข่ให้ปู
อ่ะเทเลย
เหลือนี่ขาวจั๊วะแล้ว
อืม
ตีเหมือนตีไข่รอบสุดท้ายเราตีเหมือนตีไข่
แล้วเดี๋ยวเอาน้ำเนี้ยแหละไปต้มทำน้ำพริกปู
ทีนี้ จ้ะ อันนี้ขาวจั๊วะแล้วเราหยุดเอาแล้ว
อืม
ก็ตั้ง ก็ใส่พริกที่เราเตรียมไว้พริกนี่มี
แล้วก็ ตักพริกใส่
หอมกระเทียมและกระชาย
อ๋อพริกหอมกระเทียมแล้วก็กระชาย โอเคค่ะ ใส่ไปได้เลย
ใส่ไปด้วยกัน
นี่นะคะที่แม่ตำไว้ใส่ในถ้วยนะ
อันนี้น้ำมันที่
น้ำมันปู
เคี่ยวจากกระดองปู
นี่น้ำมันปู
เทลงเลย
เททั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวก็เปิดแก๊สเลยเนาะ แก๊สเลยนะ ไฟแรงไฟกลางอะไรยังไง ไฟกลางๆโอเคนี่ค่ะ
ไฟกลางๆ นั่นแหละ เติมด้วยอันนี้เตรียมมะขามไว้ 3-4 ลูกใส่ไปด้วยกัน
เดี๋ยวก็จะใส่มะขามลงไปเพื่อให้มีรสชาติเปรี้ยว
สัก 3-4 ลูกก็ปรุงด้วย
แม่ก็เตรียมมะขามแล้วนะคะนี่ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวแกก็จะแกะนะคะ
ใส่ไปด้วย
ตอนนี้เราก็จะใส่เกลือ ไปสักหน่อยปรุงรสด้วยเกลือแล้วอะไรอีก
เกลือน้ำปลา น้ำปลาร้าสุกนิดนึง
น้ำปลาร้านิดนึง ชึบ
น้ำปลาร้าสุกด้วย
คน
พอแล้วคนให้ละเอียด
รอเดือดค่ะ น้ำพริกปูของเราเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะวันนี้ก็ทำไม่เผ็ดมากนะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะแล้วก็มีผักด้วยนะวันนี้เรามีผักชะอมนะคะนี่เลย โอเคขอตัวไปทานน้ำพริกปูนาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ